สวัสดีพบกับ เอ แค กันอีกเช่นเคยจ้า วันนี้ก็อยู่กับเว็บ แจ็ค เก้าเก้าแปด รอบนี้มาปั่นอีกแล้ว แล้วก็ในเว็บก็มีหลากหลายค่ายเนาะทั่วโลก มารวมอยู่ในเว็บของ แจ็ค เก้าเก้าแปด นะ มารอบนี้ขอมาจัดกับ Micro Gaming กันนะจ๊ะ เอาเป็นเกมสายเวทดีไหมทุกคน ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันนะสายเวท เป็นเกี่ยวกับหนังสือเวทมนต์นะทุกคน แวะดูตารางการจ่ายนิดนึง เขาบอกว่าหมุนแต่ละครั้งมันจะล็อกแล้วหมุน เออ แล้วก็ scatter มาสามเข้า free spin อ่า มีเป็นตัวขยายด้วยทุกคน แล้วก็มีสุ่มเลือกสัญลักษณ์อย่างเงี้ยหรอ ตัวผู้ชายจ่ายแพงสุดนะ แล้วก็รูปอื่นตามนี้เลย งบประมาณหนักนะ สี่หนึ่งหกห้าสอง bet ก็รอบละหลักร้อยอ่ะ สองร้อยห้าสิบอะ มันตันที่ สองร้อยห้าสิบพอดี หรือไม่งั้นก็ต้องไปปรับเหรียญเอานะทุกคน อ๋อ ไอ้แค่เข้าใจแล้ว ไอ้ที่มันเป็นตัวล็อกอะคือว่า อย่างถ้า scatter มันมาสองอย่างเงี้ย แล้วเราอยากจะไป อยากจะไปสุ่มเล่นช่องใดช่องหนึ่งมันก็ได้เหมือนกัน แต่มันก็ต้องแลกนะทุกคน แลกกับการจ่ายในแต่ละช่องอะเออ ถ้าใครติดตามจะรู้ว่ามันมีเกมแนวนี้อยู่เยอะอยู่นะ แล้วก็ช่วยได้อยู่ เออ สะใจจังหวะนี้ แปดเจ็ดห้า เออ โอ้ ขอ ขอทุ่ม ทุ่มนิดนึง ขอทุ่มนิดนึง เฮ้ย มันกินไปหมดเลยเหรอ อ๋อ ล็อกแล้วมันจะได้ประมาณ อ๋อ มันก็ต้องเสียอยู่ดีอะทุกคน ห้าพัน กว่า โอ้ ได้ ใช้ได้ เข้าล็อกอยู่ แต่มันต้อง ต้องเสี่ยงนะทุกคน ยิ่งเราเอางบมาหลักหมื่นเยอะๆแบบเนี้ย จังหวะที่เสียมันก็เป็นพันนะ ขอสุ่มอีกรอบ เออ ตัว เจ อ่ะ ดี ดีกว่าเลข ตัวเลขแล้วกัน สิบรอบลุ้นกัน อือหือ ไม่ติดเลยทุกคน เออ สวย อารมณ์เหมือนไอ้เกมนั้นน่ะ ที่มันเป็นทะเลทรายอ่ะ ถ้าเราสุ่มได้ตัวไหน จังหวะที่มันตรงลายมันจะขยายลงมาทุกคน โอ้สะใจ ห้าพัน เห็นบ้าได้คืนมาแล้ว ไอ้ที่ ไอ้ที่ซื้อไปตอนแรกได้คืนมาแล้ว เอ้ย สวย เต็มยองนั่นแหละ สองรอบ อืม โอ้ อันนี้จังหวะนี้ แจ่มแน่นอนทุกคน เรียบร้อย เจ็ดหก โอ้ เจ็ดพันหกร้อยยี่สิบห้า จ้า จะบอกว่าจังหวะตอนที่ไปล็อกมันนะทุกคน แล้วมันต้องเสีย ห้าพัน เอ เค ก็เสียวอยู่นะ เพราะมันก็ไม่ใช่น้อยๆเนาะ เออ ถือว่าได้กลับคืนมานะ โอเคทุกคน ขอไม่ไปต่อแล้วกัน ดูจังหวะเกมแล้วอ่ะ มันจะไม่ค่อยถี่ ถ้าเป็นเกมแนวนี้เนี่ย มันจะต้องทุ่มนิดนึงนะ ถ้าเราเอางบมาสักประมาณหลักพันอ่ะ มันน่าจะ มันน่าจะสนุกเลยแหละ แต่วันนี้ก็โอเค ถือว่าได้เข้าไป free spin เนาะ แล้วก็แตกโหด ปกติแล้วอ่ะ ถ้าแตกประมาณพันกว่าไอ้แคจะไม่กล้าไปต่อแล้วทุกคน มายากและ ใครอยากให้เล่นเกมไหน คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปได้เลย อ่านคอมเมนต์ปุ๊บ เดี๋ยวไอ้แคว่างๆจัดให้เลยเนาะ วันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย